สวัสดีครับกลับมาพบกับกุ๊กขี้เมาผม แหมวันนี้มาตรงเวลาเป๊ะๆแต่ไม่ค่อยแรงนะ <laughs> วันนี้ก็มาทำเมนูนะผมหมูสามชั้นทอดขมิ้นโอ้โหเป็นไง จริงๆเมนูนี้แทบจะหาไม่ได้นะแต่ผมไปกินที่ร้านเวลาเขาข้าวแกงใต้นะเขาจะมีสองสามอย่างเลยคือไปกินปุ๊บนี่เลยเห็นมือป่ะทำขมิ้นมามือเหลืองอ่อยเลย <laughs> ไปกินร้านข้าวแกงใต้มานะเขามีสามชั้นทอดขมิ้นคอหมูทอดขมิ้นแล้วก็ไก่ทอดขมิ้นโอ้โห อร่อยทุกอย่างจริงๆทำง่ายๆผมบอกเลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ทอดขมิ้นเนี่ยนะอยู่ตรงไหนรู้ไหมอยู่ที่กระเทียมคล้ายๆปลาทอดขมิ้นที่ผมสอนไปมาดูอะไรมีอะไรบ้างมาสามชั้นนะผมเป็นคนที่ไม่ชอบกินหนังมันนะถ้าเกิดเราไม่ได้เอาไปตุ๋นอะไรเงี้ยผมตัดหนังทิ้งเลยเห็นปะหั่นสักสองนิ้วอะไรเงี้ยนะแป้งทอดกรอบแน่นอนยี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไรเฮ้ยแวะหน่อยไหมวังทิพย์ไม่ได้เข้านานแล้วสะกิดเฉยๆเผื่อเข้า <laughs> มาครับขมิ้นนะแน่นอนใช้ขมิ้นนะกระเทียมนะครับแล้วก็ตะไคร้ ง่ายๆเลยสัดส่วนง่ายๆคือตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสนะว่าต้องใช้เยอะใช้น้อยสมมติอันนี้หนึ่งส่วนใช่ไหมอันนี้ครึ่งส่วนอันนี้ครึ่งส่วนแค่นั้นสมมตินี่ร้อยกรัมนี่ห้าสิบห้าสิบไม่มีอะไรมากกว่านี้นะครับ มาเลยเดี๋ยวเราตำเครื่องกันก่อนมา อ่าครกเหมือนเดิมไงสปอนเซอร์ครกเข้าได้ไหมอ่างศิลาต้องมาแล้วแต่ว่าผมชอบครกอันนี้มากขโมยเจตุกมาไงไม่เคยเปลี่ยนสักทีเนี่ยมานะครับตำตำตำก่อนตำกระเทียมก่อนเดี๋ยวนะ อ่า เป็นไงเสียงตำพอได้ไหม อ่าแล้วก็ตำทุกอย่างเลยนะเนี่ยมีกระเทียมนะมีตะไคร้มีขมิ้นนะตำรวมกันเลยถามว่าพี่ครับปั่นได้ไหมปั่นได้แล้วกูตำทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันกูตำทำไมไม่รู้ไปปั่นก็ได้นะครับผมง่ายๆปั่นก็เหมือนกันแหละไปเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จ มาครับตำเสร็จก็ตำอย่างนี้นะคือประมาณว่าไม่ต้องละเอียดมากหยาบๆนี่ผมจะบอกเคล็ดลับให้ง่ายๆเลยคือคุณต้องทอดกระเทียมแยกกับตัวหมูมันจะสวยมากกระเทียมไว้โรยข้างหน้าเนี่ยคลุกข้าวกินก็ได้เอาไปเอาไปทำอะไรก็ได้เอาใช้ไปซื้อลงซื้อเหล้าเฮ้ยไม่ใช่คือหมายถึงว่าเอาไปคลุกข้าวกินกับหมูทอดอร่อยมากเนี่ย คือเราตักใส่แค่เท่าที่เราอยากใส่พอแล้วที่เหลือนี่นะนี่เราเก็บไว้เนี่ย เดี๋ยวเราคลุกกับแป้งทอดเป็นกระเทียมแยกเนี่ยโอ้โหตัวนี้อร่อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยรสชาติส่วนใหญ่นะไอ้พวกทอดขมิ้นทั้งหลายนะเท่าที่ผมดูมานะ จะอยู่กระเทียมเป็นหลักเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องปรุงหมูเยอะนี่นะหมูประมาณครึ่งโลนะคุณดูนะ ผมจะปรุงนิดเดียวพอเกลือสักประมาณครึ่งช้อนนะครับ หนักไปทางเกลือนะเมนูนี้ เกลือนะนะรสดี <laughs> ขาดไม่ได้กินสลายแซ่บหลาย <laughs> รสดีก็ประมาณครึ่งช้อนเหมือนกันนะครับรสดีหมูนะ อ่าครึ่งช้อนเหมือนกันใส่ไปเลย นะใส่ไปเลยอ่ารสดีแล้วพอหรือเปล่า <laughs> ไม่พอ น้อง เอ็ม วี พี แล้วนะชูรสนิดนึงอ่ะนิดเดียวพออย่าไปใส่เยอะเฮ้ยแน่นอนจริง แล้วก็ความหอมขอนิดนึงก็คือน้ำปลานะครับอาหารไทยนี่ คุยกันยากนะครับถ้าไม่มีน้ำปลาใส่ไปทั่วๆ ประมาณสักหนึ่งช้อน แค่นี้พอ อ่ามาทุกคลิปนะครับพริกไทยนิดนึง คือรสเนี่ยนะผมจะบอกให้ที่ผมกินนะแล้วที่ผมชอบมากคืออะไรรสของหมูเนี่ยมันจะอ่อนๆคือรสมันจะไม่ไม่ได้เข้มมากแต่ว่าพอกินคู่กับกระเทียมกรอบๆแล้วเค็มๆโอ้โหแล้วหอมขมิ้นตะไคร้นี่คือแบบ สุดยอดเลยอะเลยเอามาแกะสูตรเลยเนี่ยมา แล้วเราก็ขยำนะครับ ขยำไปนะให้ขมิ้นมันโดนหมูหน่อยให้สีมันขึ้นนะเห็นปะสีขึ้นแล้ว ไม่ได้ขึ้นหมูนะขึ้นมือกูเนี่ย <laughs> นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ ใส่แป้งนิดหน่อยใส่น้ำนิดนึงเขาๆกันเราทอดเลยนะครับง่ายๆตัวนี้ แล้วเดี๋ยวเทคนิคทอดกระเทียมแยกอีกทีหนึ่งมาเอามาดูเลยแล้วกัน นี่นะแป้งนะ เมนูนี้แป้งน้อยมากไม่คือเคลือบๆเฉยๆนะ นะใส่แป้งแค่แบบว่า หนึ่งหยิบมือพอ นะแถมอีกนิดนึงแถมอีกนิดนึง แค่นี้เองแล้วคุณก็ใส่น้ำนิดนึงนะครับแล้วไปทอดได้เลย นะให้มันแบบว่าให้คลุกง่ายๆอ่ะแค่นั้นเองไปไปทอดกันเลยไป คือผมไม่ต้องการให้แป้งมันหนานะเมนูเนี้ยผมรู้สึกว่ามันกินแบบตัวหมูเนี่ยต้องแป้งน้อยๆนะเพราะตัวกระเทียมเนี่ยค่อยไปหนักแป้งตรงกระเทียมเอา <laughs> มามาลงเลยแค่นี้แหละง่ายๆคุณขับแก้มเนี่ยนะ ไปทำอะไรยากนะ อ่าใส่เข้าไปเลย ชิ้นเล็กๆเงี้ยกำลังดี อืม <laughs> น่ากินมากนานๆทีจะกลับมาทำกับแก้มสักทีนะ ช่วงนี้หลุดไปทำอย่างอื่นเยอะใช่ไหมเพื่อนๆขอก็จัดให้ตลอดอะอยากได้เมนูไหนก็จัดมานะครับ แต่ถ้าเป็นเมนูที่ผมชอบส่วนใหญ่ก็ไม่พ้นอย่างนี้แหละ ของทอดๆ <laughs> ผัดผัดเผ็ดๆนะเมนูนี้ไม่เผ็ดนะกินได้สบายลูกหลานดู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  โอ้โหเป็นไง น่ากินมากแล้วมันแตกจากกันโดยอย่างง่ายดายนะตัวกระเทียมเนี่ยอย่างที่บอกนะครับที่ผมยังแยกเพราะอะไรเพราะถ้าคุณเอาเข้าไปเนี่ยมันไม่ค่อยสวย เนี่ยแต่คุณกระเทียมมันจะขึ้นเร็วใช่ไหมคุณก็เอาออกมาก่อน อ่าออกขึ้นมา ทอดหมูไป ดูดิสีขึ้นแล้วสวยมาก มีขมิ้นช่วยสีขึ้นเร็วหน่อยนะ เสร็จแล้วทำไงครับแน่นอนเร่งไฟนิดนึงไม่ให้ไม่ให้อมน้ำมันนะ วันนี้ก็กึ่มๆมาแล้วนะครับ <laughs> ก็รอดรอดพ้นจากโควิดอีกหนึ่งครั้งแต่ว่าทีมงานไม่รอดนะครับก็เศร้าเลยนะปิดร้านยาวสิบวันนะใครยังไม่รู้ก็รู้ไว้นะครับเปิดอีกทีวันที่หนึ่ง มีนาคมเลยนะครับผมก็ ช่วงนี้เพื่อนๆดูแลตัวเองนะเพราะมันติดกันเยอะมากเลยแต่ก็ไม่ทิ้งกันนะครับวันนี้ผมตรวจเช็คร่างกายครบเรียบร้อย สามวันสี่วันแล้วก็มาถ่ายคลิปได้นะมาดูดิโอ้โหดูดิ น่ากินไหมแห้งๆอย่างนี้นะ กินกับข้าวข้าวเหนียวก็ได้นะโอ้โหมา เดี๋ยวเรามาทอดตัวของกระเทียมดีกว่าทีเด็ดอยู่ตรงนี้มาดูกันไป มาครับทีเด็ดอยู่ตรงนี้ผมบอกเลยทอดขมิ้นทั้งหลายอยู่ที่กระเทียมใส่ยังไงใส่เกลือนิดนึงโรยๆนะ นะครับให้มันรสชาติตรงนี้นะกระเทียมตัวนี้อร่อยมากคลุกข้าวกินเนี่ยโอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงดีเลยอ่ะคุณต้องไปทำนะแล้วทำง่ายมากเนี่ย แค่ขมิ้นนะตะไคร้กระเทียมนะตำรวมกันใส่ใส่เกลือนิดนึงรสดีนิดนึงเนี่ย นะครับ อย่าให้อย่าให้รู้สึกว่าอย่าให้เค็มมากนะ แค่นี้เลย แล้วคุณดูนะ คลุกเคล้าให้เท่ากันใช่ไหม แล้วแป้งแห้งๆเนี่ย คลุกให้มันเป็นแบบว่าแยกออกจากกันอะ ดูนะ ให้มันเป็นตัวใครตัวมันอะดูนะ นะ เห็นปะ อืม ผมบอกเลยว่าสุดยอด กินนี้เปล่าๆกับเหล้ายังได้เลย มีพริกหน่อย เฮ้ย เกินไปนะครับ กินกับข้าวสุดยอดเนี่ยคุณดูนะ สภาพจะเป็นอย่างนี้นะ คือคุณเอาเกลือ เอารสดีใช่ไหม แล้วก็คลุกกับแป้งให้มันเป็นไง ให้เป็นตัวใครตัวมันไง คุณมาดู จะสวยมากเวลาทอดราดอะไรก็ตามอะ ไม่ว่าจะเป็นราดปลาใช่ไหม ราดไก่ ราดหน้า เฮ้ย ไม่ใช่ละ ราดหน้าไม่เกี่ยวนะครับ มา แล้วคุณทอดนะ ไฟกลางๆไป ค่อยๆให้มันกรอบนะ สีมันจะสวยมากเลยแหละ คุณดู ตอนนี้กลิ่นเหมือนแบบผมไปร้านอาหารใต้ตอนเช้าเลยเนี่ย หอมมาก กลิ่นขมิ้นตะไคร้เนี่ยนะ มันสุดยอดเลย อยู่กับปลายิ่งอร่อยผมบอกให้ มาดูมาดู แล้วคุณดูสีนะ สีมันจะขึ้นเลยเห็นปะ สวยงามมาก เหมือนไหม เหมือนร้านอาหารใต้เลยไหม เนี่ยสีอย่างเงี้ย โคตรอร่อยผมบอกเลย ถ้าแป๊บเดียวก็ได้แล้วมันมีแป้งนะ คุณก็ มันกรอบๆของมันได้ เพราะมันแป้งทอดกรอบที่มันแห้งๆใช่ไหม แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ อร่อยจนคุณจะแบบร้องแบบเจี๊ยก เร่งไฟนิดนึงนะครับ ไล่น้ำมันออก ทอดร้อยทีก็สวยร้อยทีกระเทียมตัวนี้เห็นปะ เหลืองอร่ามสวยงาม ง่ายมากเมนูนี้จัดจานกันมา โอ้โหดูดิ โอ้โหเป็นไงสวยงามไหม บางคนถามไอ้กุ๊กมึงเอาอะไรมาแต่งเนี่ย <laughs> ต้องบอกว่าช่วงนี้อย่างที่บอกครับร้านปิดไงไม่มีอะไรเลยจะแต่งจานก็ไม่มี ทีมงานก็ไม่อยู่ทีมงานติดใช่ไหม ดูดิเหงื่อดิเหนื่อยมากเดี๋ยวต้องเก็บล้างเองหมดเลยเนี่ย ทำคลิปนี้มันเหนื่อยจริงๆนะเนี่ย <laughs> ปกติมีทีมงานช่วยไงมามาดูน่ากินปะคุณดูกระเทียมนะ ดูความร่วนนะดูความกรอบของมันนะ อ่ะดู โอ้โหนี่เสียงไหมดังคร่อง สวยงามผมบอกเลยว่าทีเด็ด มากินพร้อมหมูเลย อ่าถ้าคุณกินรู้สึกว่า กินกับข้าวก็ไม่ต้องเติมอะไรก็ได้นะผมเติมซอสพริกนิดนึง อ่าซอสพริกนิดนึงเพราะว่าตัวนี้เราปรุงถ้าสังเกตนะผมปรุง ก็คือใส่แต่ความเค็มอย่างเดียวนะครับไม่มีความหวานเลยเพราะนั้นเราก็จะเติม ตัวหวานนิดนึงซอสพริก อ่ะมาดูว่าเป็นไง น่ากินมากมาดูครับ อื้อหือ ลองไปทำดูเขาจะเข้าใจว่าของอร่อยไม่ทำยากขนาดนั้นโอ้โหไงโคตรโม้เลย อร่อยผมนะครับแบบนี้คืออร่อยผมเลย มันอาจจะไม่ถูกปากคุณอะแต่ผมโคตรชอบเลยอะ นี่เช้าเช้ากินข้าวแกงนี่สุดยอดเลยผมบอกให้ ดูนะ ใส่เข้าไป เอากระเทียมโรยเข้าไป ให้มันติด perfect มากผมกล้าพูดเต็มปากว่ามันเป็นการทำอาหารที่ง่ายแล้วก็ อร่อยมากๆมีมิติ มีกลิ่นของขมิ้นกลิ่นของตะไคร้กลิ่นของกระเทียม กลิ่นน้ำปลาโอ้โหไปครับ โม้จริงๆกู ข้าวสวยร้อนนี่จบเลย จริงๆอ่ะอยากจะกินกับพริกมากเลยนะ แต่อย่างที่บอกครับร้านปิด ก็ไม่มีพริกสต๊อกนะ <laughs> วันนี้ก็ลืมซื้อพริกมาด้วยมีพริกขี้หนูตัดหน่อยนะเป๊ะเลยอร่อยมากคุณลองไปทำดูนะ ง่ายมากวัตถุดิบนิดเดียว เครื่องปรุง ก็นิดเดียว <laughs> ลองไปทำดูครับหมูสามชั้นทอดขมิ้น อร่อยง่ายๆกับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดี วันนี้บอกเลยว่าหนักมาแล้วนะครับผมดื่มกับเพื่อนมาแล้วไปครับ โอ้ยแก้วเล็กก็หาไม่เจอทีมงานไม่อยู่อะไรอะไรมันก็แย่ไปหมด <laughs> อย่าแผ่วอย่าแผ่วไปครับ ชื่นใจจริงๆ ไม่ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับ